ครับเดี๋ยวรีวิวลงไว้นะครับผม ก็อันนี้เป็นกล้อง กล้องเอ่อเขาเรียกอะไร กล้อง เอช ดี Night Laser Camera นะครับ เป็นกล้องไฟฉายไฟแช็กนะครับผมขอโทษทีครับ เป็นกล้องที่ซ่อนไว้และเป็นรูปทรงไฟแช็กนะครับผมสามารถจุดบุหรี่ได้ตัวกล้องเลนส์กล้องอยู่ข้างใต้นะฮะ เห็นไหมครับ แล้วมีสวิตช์เปิดปิดด้านนี้นะครับผม มีสวิตช์เปิดปิดด้านนี้นะครับผม สวิตช์เปิดปิดนี่คืออาการทำงานก็คืออันดับแรกเราให้ใส่ Memory Card นะครับ เข้าไปที่ ตัวข้างกล้องนะครับ สักครู่นะครับผม ด้านนี้จะมี Memory Card ให้ใส่อยู่นะครับ ใส่ไปนะครับ Memory Card นะครับ โอเค ไม่ได้แถมไว้นะครับผม format ให้เรียบร้อยแล้วก็กดใส่ลงไป โอเค เมื่อกดใส่ลงไปเรียบร้อยนะครับ ให้ทำการเปิดกล้องนะครับ ในคู่มือจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ถ้าไม่มั่นใจไงใช้ Google Translate แปลนะครับผม แต่คร่าวๆก็คือ กดกดค้างไว้หนึ่งทีนะครับ ตัวเครื่องจะสั่นนะฮะ จะสั่นนะครับเขาจะสั่นสั่นประมาณสองทีแสดงว่า เขาเริ่มทำงานแล้วนะครับผม อย่างสมมติผมจะฉายภาพไปที่ตัว เอ่อ เมนูเอ่อตัวกล่องนะครับ ผมก็ ใส่ภาพนะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันพิเศษคือสามารถจุดบุหรี่ได้นะครับผม ครับเพียงการกดตรงนี้นะครับผมกดด้านข้างนี้ก็จะกดอ่านะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นสามารถจุดบุหรี่ได้นะครับ ชาร์จไฟก็ใช้ อะแดปเตอร์เอ่อชาร์จไฟ คอมพิวเตอร์หรือ ไฟ ห้าโวลต์ หนึ่ง แอมป์ธรรมดาทั่วไปนะครับผมที่ปลั๊กชาร์จโทรศัพท์เราเสียบเข้าชาร์จได้เลย เดี๋ยวมาดูไฟล์กันนะครับผม ส่วน stop นี่ก็เราก็กดอีกครั้งนะฮะ กดอีกครั้งเพื่อปิดเครื่อง เขาก็จะสั่นหนึ่งครั้งนะฮะสั่น นะครับสั่นหนึ่งครั้งเพื่อปิดเครื่องโอเคครับ จากนั้นเเราก็เอา Memory Card ถอดมาดูในคอมพิวเตอร์หรือมือถือแท็บเล็ตทั่วไปนะครับ นะภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมที่เราถ่ายไว้เมื่อกี้นะเป็นกล้องจิ๋วแอบถ่ายนะครับ เอช ดี นะครับ ภาพก็คมชัดระดับหนึ่งระดับ เอช ดี นะครับผม แล้วก็ สามารถเป็นที่จุดบุหรี่ได้นะครับ ก็รีวิวไว้นะครับผมเผื่อ ท่านเผื่อสนใจกันเผื่อไปเจอกล้องลักษณะนี้แล้วก็วิธีการทำงาน ส่วนการชาร์จก็เสียบชาร์จกับธรรมดาทั่วไปนะครับ จุดบุหรี่ได้นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม